One, two, three, four.
เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CatwithHobbies กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่เลยครับ ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ฉบับพิเศษ รวมเล่ม ฉบับไฮบาระไอ Selection เล่มหนึ่งกับสองนะครับ เป็นเวอร์ชันสองเล่มจบ เราก็จะมาดูกันนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบรวมเล่ม เขาเรียกว่าเหมือนรวมเรื่องที่เกี่ยวกับไฮบาระนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองเล่มจบนะ เพิ่งออกมาเลย ซึ่งไอการรวมเล่มอย่างนี้เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องปกติสำหรับโคนันนะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ย มันก็มีรวมเล่มเหมือนกันนะครับผม เป็นรวมเล่ม Romantic Selection เขาเรียกว่ามันจะมีซีนประทับใจระหว่างโคนัน ชินิจิ แล้วก็รันนั่นเองนะครับผม มันก็จะเป็นแบบออกมานานแล้วนะ นี่สภาพก็ค่อนข้างเหลืองเลย นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันมีสามเล่มจบ แต่ส่วนตัวผมมีแค่เล่มเดียวนะ แต่วันนี้ที่เราจะมารีวิวกันเนี่ยมันคือ เวอร์ชันไฮบาระนั่นเอง ก็คือ รวมเรื่องเกี่ยวกับ ไฮบาระนะครับผม เราก็จะมารีวิวกัน มีทั้งหมดสองเล่ม เรามารีวิวเล่มแรกก่อนเลย นะครับ ตัวหนังสือ จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าปก สันด้านข้าง ก็ด้านหลัง นะครับ ราคาปกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่คาดหนังสือนะครับผม ก็จะเป็น คล้ายๆกึ่งๆโฆษณาสำหรับตัว The Movie ภาคล่าสุดที่เข้าไป ก็สามารถถอดออกมาได้นะ ตัวปกใน ดูตัวปกในกันก่อน ปกในเข้าไปก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับ อย่างนี้ ปกเหมือนปกข้างหน้าเลย นะ เปิดเข้ามาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็จะเป็นรูปไฮบาระนั่นเอง นี่แล้วก็สารบัญ ก็เล่มแรกเนี่ยก็จะเป็น เริ่มต้นเกี่ยวกับเปิดตัวไฮบาระนะครับ หนึ่งเล่มก็จะมีทั้งหมดประมาณ เก้าคดีนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฮบาระเก้าเรื่อง แล้วก็แต่ละ แต่ละตอนเนี่ยมันก็จะมีขั้นด้วยเกร็ดความรู้เกี่ยวกับไฮบาระไอนั่นเองนะครับผมนี่มีอยู่สี่ช่วง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้วยความที่มันราคา สามร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย เหตุผลที่มันราคาประมาณนี้เนี่ย เพราะว่า ทางค่ายวิบูลย์กิจเขาบอกว่า ตัวเล่มนี้เนี่ยมันเป็น ตัวที่ค่อนข้างทำออกมาพิเศษ แล้วก็ทำออกมา คุณภาพสูงมากๆนะครับ เพราะว่า ได้เปลี่ยนกระดาษใหม่เป็นกระดาษแบบกรีนลีฟนะครับ ก็ จริงๆตอนซื้อมาก็ อยู่ในซีลก็จะไม่รู้นะครับผมว่ามันจะเป็นกรีนลีฟแต่พอแกะออกมาแล้ว ก็สังเกตได้เลยว่ามัน มันดีขึ้นจริงๆครับ คือพวกตัวภาพพวกตัวเนื้อกระดาษเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ตัวภาพลายเส้นต่างๆก็มีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็เนื้อกระดาษมีความเป็นสีขาวมากขึ้นนะครับผม แต่มันก็ยังอมเหลืองนิดๆนะ แต่มันก็จะไม่เหลืองเท่ากับเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชั่นลูกเล่มปกตินั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นรูปเล่มปกติมันจะ ค่อนข้างที่จะเหลืองมากๆเลย เพราะเป็นกระดาษแบบธรรมดา นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเวอร์ชันปกติ นี่เป็นโคนันเล่มที่ แปดสิบสาม นะครับ ตอนราคาปก ห้าสิบห้า บาท นี่ค่อนข้างเหลืองเลยนะ พอผ่านระยะเวลาไป อะไรประมาณนี้นะครับ พอเปลี่ยนมันเป็น green red เนี่ย ผ่านเวลาไปแล้วก็หวังว่ากระดาษมันจะไม่เหลืองเท่าอันก่อนๆนะครับผม ก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ย เอาจริงๆมันเป็นการเขาเรียกว่าเวอร์ชันเอาใจ คู่จิ้นของเราโคนันกับไฮบาระนะครับ ก็เป็นคู่ที่หลายๆคนเชียร์นะ จริงๆเชียร์กว่าคู่หลักอีกมั้งผมว่า อ่ะเล่มหนึ่งจบไปแล้วนะครับ ผมก็จะมีทั้งหมดเก้าคดี เล่มสอง ก็หน้าปกคล้ายๆกัน อันนี้ก็จะมีที่คาดมาเหมือนกันนะครับ ที่คาดก็คนละลายกันนะ คนละลายกับเล่มแรก อ่ะ มาดูเล่มสอง หน้าปกก็จะเป็นพวก สมาคมนักสืบเยาวชน แล้วก็ โคนันนะครับ ประมาณนี้ สันด้านข้างเป็นอย่างนี้ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ราคาลูกเล่มอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ ก็เข้าใจทำหน้าปกเป็นอันนี้นะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ไฮบาระออกเนี่ย ตอนที่ออกก็จะมีความเกี่ยวข้องกับพวกเด็กๆในสมาคมนักสืบเยาวชนนะครับผม นะ ดูปกด้านใน ด้านในเป็นสีส้มนะครับผม ลายก็จะเหมือน กับหน้าปกตัวธรรมดาเลย นะ เปิดมาเป็นรูปไฮบาระเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นสารบัญมีเก้าคดีเหมือนกัน นะ แล้วก็มีเล่มนี้จะเป็นเขาจะเรียกว่า ไฮบาระไอ Secret Profile นะครับผม คั่นอยู่ในแต่ละตอน ประมาณนี้ แล้วก็มี Mystery Train Story อะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีคอลัมน์พิเศษระหว่างเล่มนะ ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างอัปเดตใหม่อยู่นะครับ นี่ Secret File จะเป็นอย่างนี้ สำหรับแฟนพันธุ์แท้ไฮบาระเลยนะ นี่มันก็จะมีคัตซีนต่างๆ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ เล่มหนึ่งก็จะมีประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ก็ตอนค่อนข้างใหม่เลย รวมถึงตอนประมาณ ตอนที่ไฮบาระทำตุ๊กตา ตุ๊กตานักเตะสุดที่รักของเขาหายนั่นเองนะครับผม นี่ ประมาณนี้ นะถ้าใครรู้ก็จะรู้ว่ามัน ตอนที่เท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวผมเคยดูเป็นเวอร์ชันแอนิเมชัน ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใหม่อยู่นะ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก แต่เอาจริงๆพอทำออกมาแล้วได้จับได้สัมผัสจริงๆเนี่ยรู้สึกว่า ลายเส้นมันคมมากแล้วก็กระดาษมันก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับผมสมกับที่เป็น หนังสือในยุคนี้มันฉบับรวมเล่มพิเศษนะครับผมสำหรับ หนังสือจิ๋วโคนัน ไฮบาระไอ Selection นะครับผมทำออกมาดีมากๆครับ แนะนำให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับไฮบาระเนี่ยก็ไปซื้อเก็บกันได้นะครับผมหรือแฟนคลับโคนันเนี่ยแหละไปซื้อเก็บกันได้ เล่มละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมตาม ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือไม่ก็ตาม Lazada ตาม Shopee อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมก็บางทีก็อาจจะราคาถูกกว่าราคาปกลงมานิดหนึ่งก็ลองกดลิงก์ข้างล่างกันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจ อยู่ก็ประมาณนี้แหละครับครั้งนี้มาสั้นๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเราครั้งหน้า CatwithHobbies จะกลับมารีวิวอะไรหรือจะกลับมา พูดถึงเกี่ยวอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย